คือความรู้สึกนะ ครับ ความรู้สึกคือ ก็ตอนแรกตื่นเต้นอยู่ เดินทางด้วยรถไฟแบบ อยากลองขี่สักครั้งรถไฟแบบ จนถึงตอนนี้รู้สึกว่า
ซูมเข้าหาน้ำตา
การนั่งรถไฟ
มัน
มันก็
เหี้ยมากครับ
แสบดากนะ
เอาน้ำตาเลยครับ
คือ อยากจะฝากไปถึงองค์การเขาเรียกอะไรนะ
โทรศัพท์
ไฟ
การรถไฟไม่ได้
การรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับคือ อยากจะบอกว่าถ้าเป็น เขาได้ยินไหมวะ
ไม่ยินหรอกไม่ยินหรอก
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยช่วยปรับปรุงรางใหม่นะกูรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย
เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่
ครับ
นะ
มีอะไรจะพูดไหม
ก็ ไม่รู้สิ มันจบแล้ว ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ ก็โอเคอะ ทำใจได้กับเรื่องรถไฟแล้ว <laughs> ทำใจได้ อย่างนั้นก็ถึงกรุงเทพก่อนเวลาคงไม่ตกรถอีกแล้วล่ะ
ถ้าอยู่ลำพูนรถไฟมันจะ
เดี๋ยว
อะไร
ยังมีต่อคือ แบงค์นะมันบอกว่าไอ้ที่เรานั่งรถไฟ เดินทางจากตี 1ไปถึงขอนแก่นคือจากเนี่ยตี 1ใช่ไหม
ใช่
ไปถึงขอนแก่น 4 โมงเย็น
ใช่
มันบอกว่า รถด่วนนะ
ใช่รถด่วน
กูไม่อยากคิดเลยถ้าเกิด
ด่วนจะได้
เป็นรถฟรีเหมือนอันนั้นน่ะที่เดี๋ยว
ธรรมดา
มันบอกถ้าเกิดโดยประมาณ
ก็ จากนี่เราไปกรุงเทพเร็ว
อาจจะถึง 4 ทุ่ม ซึ่ง ถ้ามึงจะถึง4 ทุ่มขนาดนั้นว่ามึงเดินทางยังตี 1มึงไปถึงนู่นตี 1อีกทีก็ได้อะ
เริ่มจาก24 ชั่วโมง
เอาให้คุ้มเลย
ก็ส่วนนี้ก็หลับไปแล้วนะฮะ คงเป็นการเหนื่อย ก็ไม่เป็นไรเอาคนที่ยังอยู่แล้วกัน
ว่า
นะจะกลับแล้วความรู้สึกนิดนึง
ก็สนุกมาก ไม่รู้จะว่าอะไรล่ะสนุกมากผิดคาดตั้งแต่ต้นยันตอนจบ
จนจบ
แต่ก็ได้ประสบการณ์อะไรอีกมากมายที่คนบางคนอาจจะไม่ได้เช่นคนรวยๆค่ะต้องจนอย่างเราเท่านั้นถึงจะได้
นี่ก็หลับไปแล้วนะฮะ <laughs> มีขึ้นมาดูมีขึ้นมาดูจะพูดอะไรไหมคุณ สักนิดไหม
เป็นง่วงมาก ครั้งแรกที่นอน อยู่นี่สถานีรถไฟ เจอผม
งาน
เคย แบบ
เอาแล้วนะฮะ ก็ จบ คลิปนี้แล้วกัน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ไม่รู้ไปที่ไหนก็
อันนี้คือติ๊กออกไปนะคะติ๊กออกไป
คงได้เจอกัน สักวันหนึ่ง
ค่ะ
ก็คงจะ เพื่อนก็คงจะเยอะกว่านี้
ตบมือตบมือ
ก็ อย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์อะไรดีๆมากมายในชีวิต โอเคครับจบคลิป หัวหิน ขอนแก่นแล้วสรุปว่าหัวหินอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จ้า
ประจวบนะฮะไม่ใช่จังหวัดหัวหินนะอย่าลืม
ตบ
โอเคจบ
รอเรียน
ไม่ถือว่าคุ้มอยู่นะ
ก็ถามพี่เบียร์พี่เรา อยู่ภาคเราไง ก็ถามแกแกบอกว่า